โยนมาทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งได้มาเป็นกล่อง มันก็ไปใส่ในตู้ลำโพงเครื่องเสียง
อ๋อ
ผ่านสนามบินมาก็ตรวจไม่เจอกันสิ่งแรกที่ผมเจอว่าไอ้เกรียงไกรอยู่นี่คืออะไรป่ะ
อะไรครับ
ไม่เรื่องตลกนะเจอขี้มันอุจจาระมัน ไอ้เหี้ยนี่เกรียงไกรนี่หว่า
อ๋อ
มันเดินขึ้นโรงแรม
อ๋อ
จะล็อกมันก่อนขึ้นห้องสุดท้ายก็ยังไม่ได้มันไวกับเรามันเดินขึ้นห้องเลยนะปุ๊บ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 พอเข้าปุ๊บเปิดห้องปุ๊บล็อกประตูแล้วผมต้องพังประตูจังหวะมันไม่ได้ล็อกไอ้กรไงพังลูบิกกันไม่ได้มันจะกินยาพิษจะกินยาเบื่อ ก็ผมก็ให้ลูกน้องตำรวจด้วยกันน่ะรุ่นเดียวกันน่ะบอกให้มึงเอาตัวเกรียงไกรมานั่งคุยก็คุยก็กินเหล้าคุยไปคุยมาพักนึง <laughs> มันเริ่มเมาไอ้เกรียงไกร
ครับ
มันเริ่มเมาบอกพี่ผมมีเพชรเหลืออีก2 ถุง เพชรนี่นะมันเป็นของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะใครจะไปแตะต้องแม้แต่เม็ดทรายนะใครไปแตะต้องเม็ดทรายเม็ดหนึ่งนะแม่งวิบัติทั้งชาติทั้งโคตร
เมื่อกี้อาเกริ่นว่าเพชรซาอุเห็นว่าอาบอกว่าอาเกี่ยวข้องในคดีเพชรซาอุด้วย
ตอนนั้นชื่อผมไปอยู่หน่วยเฉพาะกิจของกรมตำรวจสมัยนั้นนะชุดฉลามดำเราขึ้นไปกันไปทำงานร่วมกันไปร่วมกับพวกกองปราบด้วย
ครับ ครับ ครับ
ร่วมกับของปาลอเนี่ยนะฮะไปอยู่ด้วยกัน
หลายคนอาจจะเคยได้ยินในเกรียงไกรเตชะโม่ง
แต่ชั่วโมงเนี่ย
แต่ว่าทีเนี้ยคดีเพชรซาอุ
ครับ
คือเพชรซาอุนี่เป็นเพชรของ
เพชรของกษัตริย์ไฟซาล ซาอุดิ
ท่านนำมาเขาเรียกว่าอะไร
เกรียงไกรเนี่ยไปเป็นคนงานขายแรงงานอยู่ที่ซาอุ
อ๋อ
ไปเป็นคนใช้ในบ้านเขาทำความสะอาดวันหนึ่งก็เจอเพชรมา10
ครับ
เม็ด20 เม็ดกูก็มัดถุงโยนลงหน้าต่างตุ๊บลงมา
ค่อยๆ อ๋อ
แล้วก็เลิกจากงานจะกลับบ้านเขาก็มีการตรวจเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแต่ปรากฏถุงเพชรมันยังอยู่ตรงป่าต้นไม้ตรงนี้
อ๋อ
สวนหย่อมตรงนี้
ครับ
ก็โยนมาทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งได้มาเป็นกล่อง มันก็ไปใส่ในตู้ลำโพงเครื่องเสียง
อ๋อ
ผ่านสนามบินมาก็ตรวจไม่เจอกัน นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงนี่คือคำสารภาพอย่างมันเองนะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะถ้า เมื่อแสดงว่าเมื่อสมัยก่อนการเอ็กซเรย์มันไม่ค่อย
ไม่
ไม่เหมือนสมัยนี้
มีแต่ไม่ชัวร์
เขาเอามาเยอะไหมครับ
ที่รู้ๆก็ประมาณ 4-5 ถุงนะถุงนี่เลยขนาดนี้แหละประมาณนี้
ไม่โอ้โห
ถุงอย่างเงี้ยขนาดนี้ถุง
นั่นแสดงว่าเขาขโมยมาเยอะมากเลยนะ
เยอะคราวนี้เพชรเนี่ยที่รู้ข้อเท็จจริงก็คือมันไม่ใช่เป็นของแท้หมด
อ๋อ
เพชรเนี่ยมันจะมีของปลอม
อ่า
แล้วก็ของแท้กษัตริย์ไฟซาลเนี่ย แล้วท่านเสด็จไปที่ไหนเนี่ยไปเจอเพชรประเทศไหนสวยเขาก็จะถ่ายรูปมาเอาแบบมาแล้วมาทำมาก็มารวมมาที่นี่ประมาณนั้นนะฮะที่ฟังมาอย่างนั้น
อ่า ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็ไอ้เกรียงไกรก็ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้กูรักอย่างเดียว
เอามาก่อน
รักอย่างเดียวเอามา
แล้วพอเอามาเข้าไทยเสร็จปุ๊บทีนี้ยังไงอา
พอมาเมืองไทยเสร็จพวกก็ตัวหลังก็เรื่องมันแดงว่าเพชรเขาหาย
อ่าฮะ
ก็บอกในเกรียงไกรเป็นคนทำมาก็ตามจับเกรียงไกรกัน ผมจะเท้าความตั้งแต่เริ่มจับกันมันเลยก็ได้
ครับ
คือข้อมูลสายเราดี
อ่า
สายนี่เป็นอีกคนหนึ่งเพื่อนของสายเนี่ยมันไปส่งสวยให้ไอ้เกรียงไกร
อ่า
ไปส่งอาหารมาม่าอะไรบนเขา
ครับ
ข้อมูลว่ามันขึ้นไปอยู่สันเขา
อ่า
เขื่อนภูมิพลผมเนี่ยขึ้นไปกันโหยกทีมขึ้นไปกันเป็นสิบคนขึ้นเขาชันอย่างเงี้ย
อ๋อ
คุณลองคิดดูอะแล้วเป็นเขาเป็นป่าดงดิบอะ
ครับ
สิ่งแรกที่ผมเจอว่าไอ้เกรียงไกรอยู่นี่คืออะไรป่ะ
อะไรครับ
ไม่เรื่องตลกนะเจอขี้มันอุจจาระมัน
จริงเหรอ
เฮ้ ยไอ้นี่มันขี้คนนี่ว่ะกลิ่นนี่มันใช่ขี้คนนี่ว่ะแล้วตอนนั้นกำลังจะสลัวสลัวด้วยนะผมเป็นคนเจอคนแรกเหมือนกัน
อ๋อ อ่าฮะ
ไปส่องไฟเฮ้ยขี้ใหม่ๆเลย
นั่นแสดงว่า
<laughs> ขี้ ใหม่ๆเลย
เฮ้ยมันต้องมาเพิ่งมาเมื่อเร็วๆนี้เอง
ใช่ใช่ก็พอเจอขี้มันแล้วก็แบบเฮ้ยมันอยู่แถวนี้แน่นอน
อ่า
พอเดินไปอีกหน่อยหนึ่งคือตอนนั้นทุกคนกระจายพื้นที่กัน
ครับ
กำลังหาแหล่งซ่อนตัวมันอยู่ตรงไหนปรากฏว่าผมไปเจอหลุมเพาะมันขุดขนาดเนี้ยประมาณโต๊ะเนี่ยขุดลึกประมาณแค่นี้เองมันขุดเพื่อนอนตัวเองเอาตัวเองไปนอน
อือฮึ ทำไมอะครับ อ๋อ
ในหลุมดินตรงนี้แล้วก็เอาผ้าใบเอาพลาสติกคลุมพลาสติกลายพรางกันนะกันฝนนะคลุมเพราะข้างบนเนี่ยฝนจะตกเปะปะเปะเปียกกันทุกคน
อ๋อ ครับ ครับ อืม
ฝนตกทั้งคืน
อืม
มันก็จะพลาสติกคลุมตรงนี้แล้วก็บอกให้เจอละทุกคนปิดล้อมป่าละ
อ่า
ปิดล้อมกันอยู่ทั้งคืนกับวันหนึ่ง ไม่มีค้นกันทั่วป่าเลยไม่มี
ครับ
พอไม่มีก็ลงพอลงก็ได้ข้อมูลว่าอยู่แม่สอดแล้วไอ้เกรียงไกรเตชะโมลงมาแม่สอดเลยอ่ะ
เอาลงไปแล้ว เออนั่นแสดงว่าเราขึ้นเขาลง
เรา ลงใช่
อ๋ อ
มันเหมือนมีคนมารับมัน
เดี๋ยวนั้นจากเขื่อนภูมิพลไปแม่สอดก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะ
ครับ โอ้โห 3 ชั่วโมงไม่อยู่
นั่นแสดงว่ามีคนมารับเขาไป
ไม่รับไป
ฮะ
ปรากฏว่ามันมาอยู่ที่แม่สอดประมาณสัก3 คืนได้
ครับ
3 คืนจนกระทั่งมารู้ว่ามันมาพักโรงแรมนี้ก็ผมอีกอะเจอกับมันไอ้เหี้ยนี่เกรียงไกรนี่หว่า
อ๋อ
มันเดินขึ้นโรงแรม
อ๋อ
แต่ทุกคนรู้แล้ว
อ๋อ
มาแล้วมันเดินเข้าแล้วผมก็เป็น มันเป็นด่านหน้าทุกทีเลยจะล็อกมันตอนก่อนขึ้นห้องเรารู้ว่าห้องมันอยู่ห้องนี้
ครับ
จะล็อกมันก่อนขึ้นห้องล็อกตัวก่อนเลยใส่กุญแจมือยังตุทัศน์ก็ยังไม่ได้มันไวกับเราคือชั้น2มันไม่ได้ขึ้นลิฟต์เลยมันเดินขึ้นห้องเลยนะปุ๊บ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 พอเข้าปุ๊บเปิดห้องปุ๊บล็อกประตูแล้วผมต้องพังประตูจังหวะมันไม่ได้ล็อกไอ้กรไงพังลงอีกก็ไม่ได้มันจะกินยาพิษจะกินยาเบื่อ
ฆ่าตัวตายอะนะอา
นั่นเขาตายยามันอยู่บนหัวเตียงหมดเลยมันความจะโกสลัดเหม็นทั่วห้องเลยมันจะกินให้ได้
ครับ อ้อ อ้อหมายความว่าเขาก็เตรียมตัวไว้แล้วเหมือนกันว่าถ้าเจอตำรวจเนี่ยเขาจะกินยาตายเลย
จับว่า กินยาตายเลย
โอ้
ก่อนจะเข้าโรงพักก็เอามาสอบเบื้องต้นก็มาสอบกันที่บ้านปาลอนะที่คุ้มปาลอนะผมก็สอบเองก็เป็นหน้าที่ที่ผมก็ฟังคนอื่นเขาสอบ
ครับ
การสอบเราต้องฟังรุ่นพี่เขาสอบไว้ก่อนเขาถามอะไรบ้างที่มันไม่ตอบถามอะไรบ้างที่ไม่ตอบ
อา อา ก็จะนั่งแบบตัวต่อตัวอย่างงี้เหรออา
บางที ผมต้องเลคเชอร์เลยนะแอบเลคเชอร์เลยนะแอบเขียนเขาบอกพี่ก็ถามอะไรผู้กองถามอะไรรองถามอะไรผู้กำกับถามอะไรผมจะเลคเชอร์
อา ครับ
จะไม่ถามจะไม่ไปย้ำรอยเขา
อืม
แต่เรารู้แล้วพอถามไปมันก็ไม่รับถามไปมันก็ไม่รับก็พยายามประมวลเหตุการณ์ว่าเราจะคุยกับมันยังไงก็สุดท้ายก็กินเหล้าเอามานั่งที่แพข้างล่างใส่กุญแจมือมาล่ามโซ่
อืม
<laughs> ล่ามโซ่
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่คือวิธีการสอบสวนอีกอย่างหนึ่งนะอือฮึ
อย่า เพราะผมไม่นิยมเรื่องการซ้อมการอะไรไม่เอา
อาเรียกเขามานั่งตรงแพ
ที่แพ
แล้วก็ กินเหล้า
กินเหล้าก็ผมก็ให้ลูกน้องตำรวจด้วยกันน่ะรุ่นเดียวกันน่ะบอกให้มึงเอาตัวเกรียงไกรมานั่งคุยกูตอนแรกแค่คุยกันข้างบนเดี๋ยวคนจะมาฟังแล้วเอามานั่งลงที่แพข้างล่างเงียบ
ตอนนั้นกี่โมงอา
ๆตอนนั้นก็สัก5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณ
อ่า
เที่ยงคืน มันกำลังหลับก็เรียกมาคุยกันเนี่ยก็คุยก็กินเหล้ากินเอาเหล้าไอ้หงทองอ่ะเราก็ไม่เคยขอเหล้าก็แกล้งกินก็มันไปแกล้งเมาไอ้จนเหล้าไอ้เหี้ยมันจนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
กูนี่ชอบมึงเรื่องมันนักเลงเลยจนมันบ้ายอ คุยไปคุยมาพักนึง <laughs> มันเริ่มเมาไอ้เกรียงไกร
ครับ
มันเริ่มเมาบอกพี่ผมมีเพชรเหลืออีก2 ถุง <laughs> มันว่าอย่างนี้
พูดเลย
มันบอกเลยพี่เอาไปถุงนึง พี่เอาไว้ผมถุงนึงผมจะหนีอะไรนะ
อ๋อ
พี่กล้าเปล่านะมัน
โอ้มาถามเรากันอีกอ๋อ
พา นักเลง
อ๋อ
เอ้ย มีจริงเปล่าจริงไกลจริงพี่ผมไว้ที่บ้านผมเนี่ยกับพี่เลินผมกล้าบอกนะคนอื่นผมไม่บอกก็ว่ากันเนี่ยผม
เดี๋ยวนะ
ไม่เชื่อใจ
อาทำไมเขาถึงไว้ใจอาครับ
ก็คุยกันโม้กันไปในโรงในกินเหล้า
ก็กินผมว่ากินเหล้าได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมั้ง
เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้วมันเริ่มเมาแล้วบอกพี่เดี๋ยวพี่ไปกับผม2
อืมอืมอืม
ต่อ 2ไปกันคืนนี้เลย
อ่า อ่า
ถุงแรกของผมนะผมฝังอยู่ใต้ดินอยู่ที่ตรงส้วมบ้านผมหลังบ้านถังส้วมนั้นจะมีต้นมะกรูดอยู่ต้นหนึ่ง
อ่าฮะ
ต้นมะกรูดปักอยู่ข้างบนแล้วก็ผมจะเอาใบไม้คลุมๆเข้าไว้
อ่า
พี่ดึง มะกรูดออกแล้วข้างล่างเป็นถุงเพชรพี่เอาถุงนี้ไปนะ
อ่า
แต่ถุงผมมีอีกถุงถุงหลังพี่อย่าแตะต้องผมนะมันว่างี้เลย
อ่าเอามันบอกไว้เลย
ถุงหลังผมมีถุงพี่อย่าแตะต้องแล้วกันพี่เอาถุงนี้ไปพี่ไปไหนก็ไปเดี๋ยวผมไปผมว่างั้นเลยอย่างนี้นะ
ครับ
จับมือกัน มันจับมือ
จับมืออาด้วย
บอกพี่เลินเนี่ยจริงจับมือผมเลยลูกผู้ชายบอก
อ่า คือตอนนั้นด้วยความที่โอเคเราก็ไหลตามน้ำเขาไปก่อน
หลังจากนั้นพี่ก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเยี่ยวก่อนขึ้นมาบนมันก็นั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็ให้ลูกน้องมานั่งเฝ้าคุยกันมันต่อพี่ก็ไปเคาะประตูป่าล้อม
อ๋อ
นาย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 อยู่กับพี่ใหญ่คุณนายก็พี่ใหญ่เลินว่าไงพี่ใหญ่เรียกนายที่เกรียงไกรรับแล้วมี2 ถุงที่บ้านมัน ไปเอาเลยมันมาค้างให้ไปเอาเลยเหรอไป ปรากฏว่าวันนั้นไอ้เกรียงไกรก็นั่งรถไปกับพี่2 คน
อ่า
แต่ทุกคนตามตูดไปหมดเลยนะ
อาตอนนั้นอาคิดไหมว่าเฮ้ยมันจะหลอกเราหรือเปล่า
ก็แบ่งรับแบ่งสู้
อ่า
ตีนจุ่มน้ำแล้วเวลานั้นไม่มีอะไรที่จะเสีย
อะไรที่ได้เป็นข้อมูลเอาไปก่อน
หมดเลย
แล้วนั่งรถไปที่บ้านเขาเป็นยังไงอา
ไปที่บ้านเขา ก็ไปก็คือให้เกรียงไกรเขานั่งซ้าย
ครับ
ก็ต้องขอไขกุญแจมือ
อ่า
โซ่ผมก็ต้องใส่โซ่ก็มันเดินโซ่ขาด้วยนะใส่โซ่ขา
อ่า ไปกันกี่คนครับ
ผมขับคนเดียว
อ่า
แล้วก็ไอ้ ไอ้เกรียงไกรนั่งซ้ายตอนหลังผมมาให้ไอ้อะไรประสงค์หรือไงมาขับบอกผมขับบอกรถกูตาก็คือกูไม่คดีมึงมาขับแทนหน่อยดิผมก็มานั่งเบาะซ้ายแล้วให้เกรียงไกรนั่งเบาะหลัง
ไปกัน3คน
3 คนแล้วแต่รถตำรวจมาเต็มเลย <laughs> ไม่รู้เกรียงไกรไม่รู้
โอเค แต่เกรียงไกรไม่รู้ โอเค
ก็สุดท้ายก็ไปที่บ้านมันลงปุ๊บผมก็เข้าตามจุดที่มันบอกเลย
ตรงห้องน้ำตรงต้นมะกรูดก่อน
เจอเลย
เจอเหรอครับ
ตำรวจ ซาอุเขาถือกล้องวิดีโอถ่ายตลอดเวลาเลย <laughs> มันขยับไปเขาไม่ได้ เจอถุงแล้วผมไม่จับถุงเลยผมว่าอ้าวเจอแล้วครับเขาก็มาดึงถุงใส่ถุงเก็บไป เจออีกถุงเจออีกไอ้เกรียงไกรบอก
นั่นแสดงว่าที่เขาบอกตรงหมดเลย
ตรงหมดเลยมันห่างไปอีกประมาณสักไม่ถึง2 วาไม่ถึง2 วาเจออีกถุงหนึ่งเพชรทั้งนั้นเลยเว้ย
ฮะ
ใครเห็นมันเหมือนคนบ้า ถ้าคนไม่มีสตินะ
ทำไมอ่ะ
เกิดความโลภเกิดความอะไรโอ้โหไม่ได้ป๋าลอนี่เป็นคนพูดนะ
อ๋อ
เฮ้ยก่อนจะไปทำงานก็ประชุมนะก็บอกเพชรนี่นะมันเป็นของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะใครจะไปแตะต้องแม้แต่เม็ดทรายนะผมจำได้หมดเลยนะ ใครไปแตะต้องเม็ดทรายเม็ดหนึ่งนะแม่งวิบัติทั้งชาติทั้งโคตรก็พูดเองนะ
แล้วหลังจากนั้นพอเจอเพชรแล้วเนี่ยได้เพชรกลับไปแล้วแล้วดำเนินคดีกับนายเกรียงไกรยังไงต่อ
ก็เป็นหน้าที่ของเขาไม่เกี่ยวผมแล้ว
อ๋อก็ส่งต่อแล้ว
ลงต่อใครกองปราบเขาดำเนินการดู
ส่งต่อแล้วถ้าตีเป็นเงินน่ะมูลค่าเนี่ย
ครับ โอ้ยเป็นผมว่าเป็นพันล้านนะ
เป็นพันล้าน
เป็นพันล้าน
แล้วปัจจุบันนี้นายเกรียงไกรอะครับ
เกรียงไกรมันติดคุกมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วไปบวชพระเดี๋ยวนี้มันเป็นรับจ้างทำนงทำนา
อ๋อเหรอเอาสึกมาแล้วเหรอครับ
สึกมาแล้วตอนนี้มันรับจ้างทำนาได้เห็นว่างั้นนะ
แล้วได้มีการติดต่อกับคุณอาอยู่ไหมฮะ
ไม่ติดต่อเลยผมไม่เจอกันเลย
ไม่เจอกันเลย
ไม่เจอกันเลยรู้แต่ผมฟังข่าวเขาตลอดเวลา
และนั่นคือเรื่องราวของเพชรซาอุ
ครับ
นะเป็นคดีโด่งดังเลย
คดีโด่งดัง
นะใครจะไปรู้ว่าในการให้คนร้ายสารภาพก็คือการมีตำรวจคนหนึ่งนั่งคุยอยู่กับโจร
โจร500เลย
500ได้ไหมนั่งกินเหล้ากัน
กินเหล้ากันแล้ว
แล้วจู่ๆหาเพชรที่เหลือเจออ้าวผมว่าจริงๆแล้ว
มันซึ่ง มันไม่มีใครต่อมันแล้วไงเขาคิดว่าได้แค่2ถุงนี่ก็โอเคแล้วจบแล้วไงแล้วผม
ครับ ก็จบแล้วแต่จริงไม่หมด
มาต่อยอดขยายที่อีกแม่ง
แต่ว่าอาไม่นิยมวิธีการใช้กำลัง
ไม่ใช่จะมาหลอกจะหลอกล่อผมสอบผู้ต้องหานี่ผมไม่เคยใช้กำลัง
ครับเพราะมันมีหลายวิธีขั้นตอนกระบวนการเค้นข้อมูล
ครับ
การสอบข้อมูลและนั่นคือเรื่องราวที่ได้ฟังจากคุณอาไปโอ้โหสองเรื่องผมโอ้โห
ครับ สนุก
สนุกนะ
ถ้าถ่ายหนังสนุกเลย
ใช่ซึ่งจริงแล้วเราเคยได้ยินอยู่แล้วแหละว่าคดีนี้โอ้โหโด่งดังคดีเพชรซาอุโด่งดัง
ครับ
เนี่ยคนนี้ครับที่นั่งอยู่หน้าผมถือว่าเป็นตำนานฉลามดำแห่งปากน้ำโพเลยก็ว่าได้
ครับ ปนโพครับครับ
ทีนี้มีคำหนึ่งครับคุณอาที่
ครับครับ
น้องๆทีมงานเขาเจอก็คืออาจจะบอกว่าเราชอบคนรักกันคืออะไรอะครับ
อ๋อที่ท่านสมพงษ์คงไพศาลหัวหน้าฉลามดำนี่แหละเป็นคนตั้งขึ้นมาเขาก็อยากจะให้บ้านเมืองสงบไอ้ประเภทนักเลงมือปืนทั้งหลายแหล่เนี่ยให้มันเลิกกันไปซะ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็มาหันหน้าเข้าหากันใช้คำว่านี่ไงเนี่ยผมมีโต๊ะคนนี้นี่สโลแก่นนี่
ครับ นี เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอา
ฉลามดำเราชอบคนรักกันเนี่ยเขียนไปเลยเนี่ย
FC ฉลามดำ
ฉลามดำเลยรู้เลยเรียน
นี่ ก่อนจะจากกันไปครับคุณอาผมอยากให้คุณอาในฐานะที่เป็นตำรวจรุ่นพี่เนาะ
แพ้เลย ครับ ครับ
แล้วก็เป็น มือสืบสวน
ครับ
นะของทีมฉลามดำ
ครับ
ฝากถึงรุ่นน้องๆหน่อยครับหรือว่าคนที่กำลังจะคิดจะทำความผิดนะครับ
ก็มันอยู่ที่จิตวิญญาณของตัวเองอย่าไปทำสิ่งที่มันไม่ดี
ครับ
นะฮะไอ้ที่สกปรกโสมมหรือว่าเศษเล็กเศษน้อยอย่าไปมองสังคมปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องพยายามรู้จักกินรู้จักใช้ตำรวจอยู่ได้
ครับ
มีทั้งเบี้ยเลี้ยงมีทั้งเงินเดือนไอ้ประเภทซวยเนี่ยอย่าไปมองมันเลย
อืม
คนอื่นเขาลำบาก
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของคุณอานะครับร้อยตำรวจตรีวรจำเริญวรทองนั่นเอง
ครับครับผม
ตำนานมือปราบฉลามดำแห่งปากน้ำโพวันนี้กราบขอบพระคุณคุณอามากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเรา
ครับ ครับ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 ผมครับผม ครับครับครับ
นะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมผมว่าวันนี้น่าจะได้อะไรไปเยอะแยะมากมายได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเกี่ยวกับประวัติเรื่องโจรที่เราเคยได้ยินกันคดีดังๆที่เราเคยได้ยินกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมณัฐผีแล้วก็คุณอาต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ใน
ครับ
EP หน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอาขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับโอ้